สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ครับ สมาชิกคณะผู้จัดทำ นางสาวกัลยาณีอังคณา นางสาวชวรัตน์สุขี นางสาวทิติอาภาหงสาวงศ์ และนายณพลโคชรักษ์ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดารามาศแก้วแดง อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานร่วมด้านสถิติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอื้อมฟ้านาคโต ความสำคัญและปัญหานะครับวุ้นกรอบส่วนใหญ่ที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ จะมีปริมาณของน้ำตาลเป็นส่วนมาก ทางคณะผู้วิจัยจึงนำวุ้นกรอบมาเพิ่มประโยชน์ด้วยผงอาซาอิเบอร์รี่ ซึ่งผงอาซาอิเบอร์รี่มีประโยชน์ด้านความจำและการประมวลผล ส่งเสริมระบบการทำงานของเลือด หัวใจและสมองครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณผงอาซาอิเบอร์รี่ในการทำวุ้นกรอบ สอง เพื่อศึกษาแนวโน้มในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้รับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค สอง สามารถนำไปประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ในอนาคตได้ด้วยครับ
วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะ จากวัตถุประสงค์ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณผงอาซาอิเบอร์รี่ในการทำวุ้นกรอบ โดยดัดแปลงสูตรมาตรฐานจากงานวิจัยเรื่องผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบรสน้ำผึ้งมะนาว โดยศึกษาปริมาณผงอาซาอิเบอร์รี่ สาม ระดับ คือ ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ กรัม จากนั้นนำมาทดสอบทางประสาทสัมผัส Five Point Hedonic Scale Scoring Test ทางด้านลักษณะปรากฏ การขึ้นเกล็ดน้ำตาล สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัสกรอบ นุ่มใน และความชอบโดยรวม โดยบุคลากรทั่วไปในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และบุคคลทั่วไปจำนวน ห้าสิบ คน นำผลที่ได้มาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันนี้จะเป็นตารางแสดงสัดส่วนผงอาซาอิเบอร์รี่ในการทำวุ้นกรอบทั้งหมด สาม ระดับนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานวิจัยนะคะ หนึ่ง ตวงส่วนผสมให้ตรงตามสูตรค่ะ สอง ผสมผงวุ้นกับน้ำแล้วทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ สาม คนผงวุ้นให้ละลายให้ความร้อนจนเดือดค่ะ สี่ เติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนให้เข้ากันให้จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ แล้วก็ให้ความร้อนจนเดือด ห้า นะคะ จากนั้นละลายผงอาซาอิเบอร์รี่กับน้ำเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เติมลงไปในส่วนผสมและคนให้เข้ากันค่ะ ห้า หก ค่ะ นำแป้งเท้ายายม่อมนะคะ มาละลายกับน้ำเล็กน้อย จากนั้นเติมลงไปในส่วนผสมคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ เทส่วนผสมของเราใส่แม่พิมพ์ หลังจากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ข้อ แปด ค่ะ หลังจากที่วุ้นของเราเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกจากแม่พิมพ์ค่ะ และอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงผลการศึกษาปริมาณผงอาซาอิเบอร์รี่ในการทำวุ้นกรอบนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากการวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน พบว่าปริมาณผงอาซาอิเบอร์รี่ สี่สิบ กรัม ได้รับคะแนนการทดสอบทางประสาทสัมผัสมากที่สุดค่ะ ทั้งด้านลักษณะปรากฏ สี ความกรอบ เนื้อสัมผัสนุ่มใน และความชอบโดยรวม เนื่องจากลักษณะปรากฏ การขึ้นเกล็ดน้ำตาล ขึ้นสวยงามตามลักษณะของวุ้นกรอบที่ดี สี ความกรอบ และเนื้อสัมผัสที่เหมาะสม รับประทานได้ง่าย จึงเลือกผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ปริมาณ สี่สิบ กรัมค่ะ ทางด้านลักษณะปรากฏการขึ้นเกล็ดน้ำตาลนะคะ ได้ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งหก ค่า เอส ดี ศูนย์จุดแปดหก ด้านสีมีค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ค่า เอส ดี ศูนย์จุดแปดเก้า ด้านความกรอบมีค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สอง ค่า เอส ดี ศูนย์จุดเก้าสาม ด้านเนื้อสัมผัสนุ่มในมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งสี่ ค่า เอส ดี ศูนย์จุดแปดศูนย์ ด้านความชอบโดยรวมมีค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด และค่า เอส ดี ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ค่ะ จากแบบทดสอบทางประสาทสัมผัสนะคะ เราก็จะนำมาศึกษาแนวโน้มในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ โดยใช้แบบสอบถามทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาดหรือ Marketing Mix สี่ พี ค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ ราคา โปรโมชั่น และสถานที่จัดจำหน่าย โดยบุคลากรทั่วไปในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และบุคคลทั่วไปจำนวน หนึ่งร้อย คน และนำผลที่ได้มาวิเคราะห์หาค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ
ค่ะ อันนี้คือผลวิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษาแนวโน้มในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ โดยเราใช้แบบสอบถามทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาด โดยแบบสอบถามของเรานะคะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่สองข้อมูลพฤติกรรมการบริโภคของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่สามปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่มีต่อพฤติกรรมการซื้อผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ค่ะ ข้อมูลทั่วไปด้านเพศนะคะ พบว่าเพศหญิงร้อยละหกสิบแปด เพศชายร้อยละสามสิบสองค่ะ ด้านอายุนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีร้อยละเจ็ดสิบแปด ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีร้อยละสิบ มากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปร้อยละหก สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีร้อยละห้า และ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปีร้อยละหนึ่งค่ะ ด้านระดับการศึกษานะคะ พบว่าระดับการศึกษาปริญญาตรีหรือหรือเทียบเท่าร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด ต่ำกว่าปริญญาตรีร้อยละเจ็ดสิบ ร้อยละยี่สิบเจ็ด ปริญญาโทและปริญญาเอกร้อยละหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะเป็นด้านอาชีพค่ะ พบว่านักศึกษาร้อยละหกสิบเก้า พนักงานหน่วยงานเอกชนหรือพนักงานบริษัทร้อยละสิบเก้า ธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายร้อยละแปด พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการและอื่นๆร้อยละสองค่ะ ต่อมาเป็นด้านรายได้นะคะ พบว่ารายได้ต่ำกว่า ห้าพัน บาทร้อยละสี่สิบสาม ห้าพันหนึ่ง บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทร้อยละยี่สิบสาม หนึ่งหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทร้อยละสิบเก้า มากกว่า สองหมื่นหนึ่ง บาทร้อยละแปด และ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่ง บาทถึง สองหมื่น บาทร้อยละเจ็ดค่ะ มานะคะ เป็นส่วนที่สองนะคะ คือข้อมูลพฤติกรรมการบริโภคนะคะ การรู้จักผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบนะคะ พบว่ารู้จักร้อยละแปดสิบสอง และไม่รู้จักร้อยละสิบแปดค่ะ ความถี่ในการรับประทานวุ้นกรอบนะคะ พบว่ารับประทานน้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อเดือนร้อยละห้าสิบหก ไม่เคยรับประทานเลยร้อยละสามสิบสองค่ะ รับประทาน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนร้อยละเจ็ด รับประทานมากกว่าสี่ครั้งต่อเดือนร้อยละสาม และรับประทาน สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือนร้อยละสองค่ะ ต่อมานะคะ คือราคาที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่นะคะ พบว่าราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ร้อยละห้าสิบห้าค่ะ ยี่สิบเก้า บาทร้อยละยี่สิบห้า สี่สิบเก้า บาทร้อยละสิบแปด และอื่นๆร้อยละสองค่ะ ต่อมาคือเหตุผลความสนใจในการตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะซื้อเพราะความแปลกใหม่นะคะ ร้อยละสี่สิบจุดสอง มีประโยชน์ต่อสุขภาพร้อยละสิบแปดจุดหก หน้าตาและรูปลักษณ์นะคะ ร้อยละสิบหกจุดห้า การเก็บรักษาได้ง่ายร้อยละสิบเอ็ดจุดเก้า บรรจุภัณฑ์สะดวกต่อการรับประทานนะคะ ร้อยละสิบสองจุดสี่ค่ะ และอื่นๆร้อยละศูนย์จุดห้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเหตุผลในการเลือกซื้อนะคะ เลือกซื้อเพราะสีสันนะคะร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง ราคา ยี่สิบสามจุดหก มีประโยชน์ต่อสุขภาพร้อยละ ยี่สิบเจ็ด โปรโมชั่นร้อยละ แปดจุดเก้า บรรจุภัณฑ์ร้อยละ สิบสี่จุดหก ปริมาณร้อยละ สิบจุดห้า และอื่นๆหนึ่งร้อยละ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ต่อไปนะคะคือช่องทางการซื้อผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบนะคะ พบว่าการสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ร้านสะดวกซื้อร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ร้านขนมไทยร้อยละ สิบแปด ร้านของฝากร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ห้างสรรพสินค้าร้อยละ เก้าจุดหก บูธแสดงสินค้าร้อยละ เจ็ดจุดเก้า ตลาดนัดทั่วไปร้อยละ สิบสามจุดหก ค่ะ ต่อมานะคะคือการส่งเสริมการตลาดในการเลือกซื้อนะคะ พบว่าการจัดให้ชิมก่อนซื้อนะคะร้อยละ สามสิบหกจุดห้า กดถูกใจเพจลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ซื้อ สองแถมหนึ่ง ร้อยละ สิบเก้าจุดห้า ซื้อ สิบ กล่องจัดส่งฟรีร้อยละ สิบเอ็ด และการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ต่อมานะคะคือตราผลิตภัณฑ์นะคะที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ พบว่าตราผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งร้อยละ ห้าสิบแปด ตราผลิตภัณฑ์ที่สามร้อยละ สามสิบเอ็ด และตราผลิตภัณฑ์ที่สองร้อยละ สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่นะคะ พบว่าบรรจุภัณฑ์ที่หนึ่งแบบกล่องกระดาษฝาบุญใสนะคะร้อยละ หกสิบเอ็ด บรรจุภัณฑ์ที่สามคือแบบถุงซิปล็อกนะคะร้อยละ สามสิบเอ็ด และบรรจุภัณฑ์ที่สองนะคะก็คือเป็นถุง โอ พี พี แบบขุ่นค่ะร้อยละ แปด ค่ะ ต่อมานะคะคือส่วนที่สามนะคะคือปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่มีผลต่อพฤติกรรมการซื้อผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่นะคะ โดยด้านผลิตภัณฑ์นะคะ พบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ยังไม่มีในตลาดมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งห้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สี่จุดศูนย์สี่ ลักษณะของผลิตภัณฑ์สวยงาม สี่จุดหนึ่งสี่ การเก็บรักษาได้ง่าย สี่จุดหนึ่งสี่ และบรรจุภัณฑ์สะดวกต่อการรับประทาน สี่จุดสามสอง ค่ะ โดยด้านผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ในระดับที่มากค่ะ ต่อไปเป็นด้านราคานะคะ พบว่าราคาเหมาะสมกับคุณภาพนะคะ มีค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งแปด ราคาเหมาะสมกับปริมาณ สี่จุดสองสี่ ราคาเหมาะสมกับประโยชน์ที่ได้รับ สี่จุดหนึ่งสอง และราคาเหมาะสมกับบรรจุภัณฑ์ สี่จุดหนึ่งเก้า ค่ะ โดยด้านราคานะคะ อยู่ในระดับที่มากเช่นเดียวกันค่ะ
ด้านช่องทางการจัดจัดจำหน่าย แหล่งซื้อผลิตภัณฑ์ทางออนไลน์ ค่าเฉลี่ย สี่จุดสองเจ็ด แหล่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีความสะดวกในการจัดหาซื้อ สี่จุดสองสอง ผลิตภัณฑ์ที่มีการจัดจำหน่ายร้านของฝาก สี่จุดหนึ่งห้า จัดวางผลิตภัณฑ์ในตำแหน่งที่หาได้ง่าย สี่จุดสองหก ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย อยู่ในระดับที่มาก ด้านการส่งเสริมการตลาด มีการจัดให้ชิมผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อ ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่หนึ่ง เมื่อกดถูกใจเพจลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหนึ่งเก้า ซื้อครบ สอง ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้น สี่จุดสองหนึ่ง ซื้อ สิบ ชิ้นจัดส่งฟรี สี่จุดสองสี่ การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ สี่จุดสี่ศูนย์ การส่งเสริมการตลาดอยู่ในระดับที่มาก สรุปผลงานวิจัยนะคะ ผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ในปริมาณ สี่สิบ กรัม ได้รับคะแนนการทดสอบทางประสาทสัมผัสมากที่สุด ทั้งด้านลักษณะปรากฏ การขึ้นเกล็ดน้ำตาล สี เนื้อสัมผัส นุ่มใน และความชอบโดยรวม และผู้ตอบแบบสอบถามเป็นเพศหญิงอายุช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี เป็นอาชีพนักศึกษา มีความสนใจในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ เพราะความแปลกใหม่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพและราคา ส่วนตรงนี้เป็นตารางต้นทุนและการกำหนดราคาขายผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่นะคะ มาตรฐานของผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่หนึ่งสูตรทำได้จำนวน ห้าสิบสี่ ชิ้น บรรจุกล่องละ เก้า ชิ้น ได้ หก กล่องค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ ควรศึกษาเรื่องอุณหภูมิในการอบผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบ ควรศึกษาเรื่องอายุการเก็บรักษาวุ้นกรอบอาซาอิเบอร์รี่ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ